อันนี้คือการฟ้อนฟ้อนกับมิทามีทางได้ใหญ่ฟ้อนไปจะหนึ่งล่ำไปจะหนึ่งฟังได้เจ้าคุณพอสัทธาตะไปจ้างผมมาบ่ว่าจ้างฟ้อนละพระจ้างแบงกอนละพระจ้างมาล่ำผมไม่รับปากคำละพระเจ้าพี่น้องมาฮอดได้ฟาดกองฟ้อนเนหมอลำไปเฮ็ดไปนำฟ้อนเนนำเนฟ้อนบ่เป็นดอกเมละบ่ได้เอามาฟ้อนจังสี่ก็ต้องมีราคาคือดำนินแล้วหันจังสั้นฟ้อนแล้วก็ตะเวียงเต็มวินละพระเจ้าอยากเห็นจกขึ้นมาจ้างฟ้อนจังสี่ก็ว่าฟ้อนทางหาพระโยกคอยกขาฟ้อนจังสี่กะตะมีจังบะพยกขาไล่แบบฟ้อนจังสี่แห่งแก่บะดงทงหาคอยตะเวนสีสุยสุยเรสีส่องส่องฟังเสียงกอกกองลองอยู่ตามไซดอนฟ้อนสีแบบเสาเงาร้อนเข็นไฟเด่นเบาเฮ็ดมือสีเสาสบะคำคำคู่ก็ประกอบปัดใส่หัวมื่นตาบางกลางฟ้อนจังสีแบบเสาเมห่างเซ็งลูกจะมาเดินกะจังว่าเออเออเงยกะจังว่าเออเออเอยกะจังว่านอนสาลาผู้รับตาเมสิกอมมาเมสิหาพอหน้าเจ้ามาเลี้ยงเจ้าใหญ่สูง ฟ้อนสิแบบสาวแข่งกุ้งลงทงยำหนับถึงจบถึงทับถึงแข่งถึงบึง แข่งกุ้งเนี่ยสอน สินขาดครึ่งแล้วมาเบิ้งยินตูแล้วแต่เพ่งมันเธอหลบมาเดินดินหาฟ้อนจังสีแบบนาเขาบวชยกมือขึ้นมันละกะบาอาวะพันตีฟ้อนสิอีกเดแต่ที่สองทิมบัวกระทองมาหลกกะฟังเดือลงแต่กะฟังเดือสันท่าตัวผมสีแข่งเงาหันนี้ฟังดิแต่เล่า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 ขึ้นแต่ ตกใส่สู่มากุนเนตกใส่สู่มากุนเนกูกิ้งแกเสียงเป่านำทางกับมือสนน้ำเสาองแตกโป้งปะเข่งเข่งหัวได้นำเธอส่องเงาคันนี้ฟังดีแต่เล่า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 ขึ้น ตกใส่สู่ก็ตกนี่แล้วตกใส่สู่ก็ตกนี่แล้วใส่หมอลำตีนทำดงหันดำปันทาน เอากระเมียนตัวทามันมาจากสี่เด้ทาแกงโบดนะวิววิววิววุ่นตึมบึบนี่ล่ะนี่เขาเป็นทาเป็นทางกันฟังอีหลีมีคติได้แม่มีทามีทางฟ้อนไปจะหนึ่งล่ำไปจะหนึ่งดิการล่ำก็คือกันบัดดีแม่การล่ำดีมีอยู่หลายภาษาบการล่ำกันลองมีทับปีบทั้งหอมาทนาพวกทั้งมันสนุกไปคือกันระเบิดเปิ้นถูกแข่งการล่ำนี่ก็ดีเขาแต่งมีอยู่หลายภาษาประกอบกับกีฬาสิ่งสอพิมพ์ผัดไปอรินลันนาดคำคอดนตรีประเภทใดและก็มีคือกันและกันมวลมีอยู่เป็นส่วนส่วนของไปของมันเบากับบ่คือกันพิษเสียงผิดมาดพิษมาลันยาดือกันสันเด่งที่ตะบีแบบเป็นแบบเป็นต่างๆภาษารำกะต่างกันละอยู่ทมไปยินละบ่เอาสำไทยสำเนียงเสียงแปลกลารำขึ้นที่แรงกับบ่โอ้ละโนผมมาฟังกับบ่โมว่าอาริบมลมีบนตุ่มบนตัวละบนเข่งบนยันสีรำเดืองนี้ท่านเดินดงหรือเกี่ยวเดินดงคู่หรือเกี่ยวดาคนละหนึ่งหรือสองให้ลำขึ้นมาเสียมาแถมบนเดินดมาน้ำกุนพระน้ำตังกุบสองงดใหญ่ยาไปสองคำกะตะบีไม่อยู่ไหล วันดีเนี่ยก็เดินป่าสองคนให้ไม่สนปีไม่กันเยอะสานิโกเดินหน้าพระยาตามตูดมากพิษทั้งปูดทั้งคือมาไทยเล่าแสงสวยจะลำต่างไทยเล่าสวยลำขึ้นเสียไปเดินดงสะดูห่างผึงกระทันถึงแล้วก็มีเต้นมีต่อก็ไปมาอะไรก็มาบอกสู้ฟังผิดกำกับแม่นแต่คำว่าตุ้มสวยเขาลำซุ่มเขาเห็นแต่เราลำก่อนเกี่ยวว่าจะดื้อจะดื้อจะดื้อจะเลยบองเตยกะลันกะลาบองเตยหน้ากะลาสู้บองกะฟังเด้อน้องคำเล่าเขามาเนียงเอ้ยและสรันบองตรีเนียงเอ้ยและสรันบองตรีบะจะบองดูนี่ปรำปราบองเตยหน้าสราบองตีเนียงเอ้ยเนียงเอ้ยเนียงบองเนียงเอ้ยกะเนียงเอ้ยเนียงบองเห็นเขาทองเป็นหูเป็นตาหน้าเป็นแขนเป็นขาออกมาของยองกลายเป็นคนน้อยอดีตแม่นเขมรล้ำต่างหากดิแต่ว่ามันแปลบางใดแน่บุญแล้วเขากันล้ำเป็นคือกันแต่ว่าตาเขมรได้เกี่ยวเก๊กกันล้ำคือกันซุ่มเกี่ยวแต่แต่ก่อนตะกี้พอข้าแม่ขายเกี่ยวขายผ่าเป็นบ่แม่อันนี้แม่เสียผ้ามาที่เพิ่นว่าขึ้นโคกชุงกระชุงขึ้นชุงขึ้นลงโคกข่อยก็ข่อยไปข่อยไปชุ่มที่ตายก็เอากันไปฟังชุ่มที่ยังก็ฉี่กันไปเรื่อย เรื่อยสันดิคันชูยากกินกล้วยให้ชูผ้ากันปลูกเด้อคันชูยากได้ลูกให้ชูฉี่กังเอา พนัมันสอนกันสู้สะพอขอห่างพอมีเอาฮาดีพะลำลำดีลำลำดีพะดาพาลำก่อนลำลำดีไผพาลำก่อนเดึกเขาแล้วก็จะละก็ละเขาใส่น้ำผีใส่ลำน้ำมาน้ำมัดนั่นสาวนางลำน้ำมาน้ำมัดนี่พะดามาปิ่นยังสากมาทั้งลำเสนามาน้ำติดมาน้ำพิงสับสบเสียงโซน้อยใหญ่โอ้สแกนบ่ บาโค้ดให้เขาแน่แม่ เออโอ้คนละอันเออดีนี่สแกนของแท้อยู่พี่
ก็ว่าสแกนแล้วไปปั่นกันเด้อพนักคนละเครื่อง
น้องบอกเตอหึง
ก็ว่าว่าหันละเจ้าพ่มีได้ยินตีหูนั่น
พอละ น้าบอกอะไรเอาฮะนี่พะลำลำดีพะลำลำดีพะลาพะลำก่อนดึกเขาแล้วก็จะละก็ละเขาใส่น้ำผีใส่ลำละพะลำบัดนั่นสาวนางลำกะลำมัดนี่พะลามาเป็นยังสากบะทาลำเสนาบะลำตินลำพิงสับสบเสียงโซน้อยใหญ่ในลูกเขามาต่อเราใส่กันลำบิดเสียงแต่เป็นสันสะพิโรงเน่งพิงซับหายับแขนทางเดินมาตรงทรงฟอนทรงฟอนเดือดก่อนซ้อนเป็นลำเอาสาวรุ่งจังแม่นลำนานารันดื่ม อ่ะเด็กมาพ่อปันนี้แล้วโอ้ยเวลามาจันมาจ่อคักแท้ อันหมอลำลำเกินเพิ่นติจับเฮาบ่นี่ เออเจ้าหน้าที่เพิ่นมาดิ จับหมอลำซุ่มนี่ลำเกินเวลาเพิ่นนะ <laughs> ที่แม่ถ้าพี่น้องบ่ทันตีงอยู่เหี่ยวกับบ่ปวด ยังอยู่ท่าเก่าอยู่สองชั่วโมงสามชั่วโมง
อันเจ้าภาพมาแต่สุวรรณภูมิน่ะเมื่อไปละเหรอ เมื่อไปแม่ สิเมื่อละล่ะแล้วอยู่ไก่
มาจากหมอลำหอมจันทร์กับหมอลำโศกไส้โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ อันนี้เว้าเลี้ยงกันลำ แต่เจ้าภาพเข้าสร้างบุญมหากฐิน เวลามันหน่อยก็กสิเอาปลาลบเทละนิดเทละหน่อยแล้วก็สิเปลี่ยนกันฟังคอยล่าน้ำกันเด้อ โอ้ แล้วก็เสริมต่ออายุมันขวัญยืนให้คุณพ่อเทียงคุณแม่ท้องใบวงศาให้ สาธุเด้อพ่อเทียงแม่ท้องใบเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บก็จะได้ความไข่ก็จะมีเด้ออีพ่ออีแม่ของเฮาขอให้ยืนอยู่มันให้หลานน้อยได้เพิ่งบุญเด้อทุนเบิดไปก็ให้ขึ้นมาได้เต็มถงคือเก่าคิดอันใดก็หาได้ไหลล้นปลังมาเด้อคุณพ่อเทียงคุณแม่ท้องใบวงศาให้ของเฮาสาธุ เออฮาดีพะลำลำดีละพะลำลำดีพะละพะลำก่อนลำลำดีพะละพะลำก่อนดึกเขาละก็เจ้าละก็ละเขาใส่ลำพีใส่ลำน้ำมาลำมัดนั่นสาวนางลำน้ำมาลำบัดดีแม่นบัดดีไผมาเป็นยังสากมาทาลำสนามามาลำตินลำเพลงซ้ำสมเสียงซ้อน้อยใหญ่ในลูกของมาต้องเขาใส่กันลำเด้อพอเห็นเสียงสั่นสั่นแม่นสั่นสะพี่นงนิ่งเพลงสาบขาจับจะหาเดินแม่นทางเดินทางเดินมัดดงสงบอลเด้อก่อนละซ้อนได้ไหลเป็นลำเมาลำเมาลำเมาลำมามาสามรงจะแม่ลำเด้อเมียปะเพใส่มาอีแม่นใส่ไม่ผาลำอะไรสุนเนวัดเกี่ยวหับผาบโนลากะหิยา ขอบคุณครับ เอาเด้อพอดีละพอกะลำเด้อเปบัดจานบินคองบินคองเฮกระดังบางเดิมลำเด้อพอวัดฟ้าสะอื่นแม่นสะอือบะเฮืองทางทางบนลำเด้อพอวัดผลหน่วยลินนั่นน่ะผลผลฟังไงผลผลฟังไงผลผลฟังเหี่ยวซึมทางกุลท่านโดนก็ห้องโจในรำกิ่งพอนั่งเด้อแม่นเฮ็ดเด่นลินนะเล่นเด่นเป็นอาศัยเติมน้ำเจียงนั่นแล้วคำเห็นดีสัมเมนเอสัมไม่เขาน่ารับน้ำสักดีมาละคนขักดีมาละคนขับ คนคำมันอะไรทางเจ้าสิเมากันสู่น้ำมาสั่งกันแข่งหรือโมเจ้าละเสบักแข่งแรงปุ่มสุขบอลแต่ว่าความดุบ่มี อ่ะ บัดนี้คำว่ากฐินกฐินังพี่น้องทานังซึ่งบุญบุญยังซึ่งบุญทานังซึ่งทานอุทิศเพื่อส่งให้แก่ผู้ตายไว้ชนได้หรือบ่ได้เจ้าค่อยว่าเอาเขานี่ท่านจะน้อยบอกละอวยท่านกฐินของเฮาเท่าตินบันท่านเงินบัดเดียวบัดได้ล้านผู้ท่านหน่อยจะค่อยด้วยเอาสีแหล่ๆจะน้อยบัดเนี่ยจะค่อยเว้าเดี๋ยวมนแค้นกับไปฟ้ากับแม่ห้างเดี๋ยวถ่าจะเข้าครับผม มาจะกล่าวถึงท่านละตินนบาลละได้โมทนาทานกฐินท่านเศรษฐีข้าวไม่มีกินละเงินก็ไม่มีกฐินปีนี้ขายเสื้อให้ทานจิตเป็นละกุศลผลบุญยิ่งใหญ่คุ้มเหนือคุ้มใต้ได้โมทนาเสียงดังก้องพื้นถึงถวยเทวาอินผมยมมนาสาธุการส่งนำแต่คำที่บอกบอกไปหมดแล้วเงินทองของแก้วของเราล้นเหลือหัดอยู่ตอนนี้เข็มไหมเข้าเครือเย็บผ้าที่เหลือท่านไปซื้อมา โอ้ยถือกันปานได้ซ่อมใส่มาเนาะกับมือกองเนาะ <laughs> พอแต่ว่าสำนันฝ่ายท่านตินนบานไปซื้อของมาทานว่าเข็มกับดายี เงินบ่หลายบ่หน่อยกับบาทหนึ่งพอดีท่านสำของโตมีกับเศรษฐีเจ้า หวังสิเอาคุณสร้างวิมานบังให้ตูอยู่ภายภาคหน้าสิทรงอยู่ โอ้ยสู้ขึ้น สู่สวรรค์นั่นละนา สาธุท่านเอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ นาม ศรัทธาที่สร้างเป็นทางส่งใจส่งบุญไปให้ได้เป็นเศรษฐีชื่อเสียงของท่านตินนบาลที่มีเออท่านเศรษฐีตินนบาลต่อมาเฮ้ย ท่านไปแล้วพอได้รับพรสี่ประกันท้าวสกะมหาราชผู้ประทานพรให้เจ้าจะไปเฟียเสามันบอกคือเขาเห็ดดอกเขาเห็ดนั่น ข้อหนึ่งนั่นบ่ทำลายสติข้อที่สองบ่ตนีทำทานข้อที่สองบ่คบคนพาลเป็นมิตรเด็ดมาขอสีไทยให้เมียอ้ายเพิ่นมีธรรมบ่ละเมิดลวงขามในคำมาผิดศีลเธอกะจังมีกินพอแบ่งบุญเข้านั้นให้พระราชาเจ้าแลกกับเงินโกดบักใหญ่เป็นไปได้จังใดพี่น้องท่านบัดเดียวพอได้ล้านผู้ท่านหน่อยจะค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อทีมเจ้าภาพเขาเด้อขอบคุณครับ ให้ลำลำด้วยๆให้เจ้าภาพเจริญเจริญเด้อ อันทีมเสียเขียวอยู่ทั้งหนาคือบลูกเนาะคืออยู่ไหลเทียอยู่ อันตาเฮาหยอกอยู่กับหมองขันแม่นแผ่นดินนี่มันเป็นหมองออกทอกแล้วได้ใหญ่ <laughs> อันนี้มันค่าเก้าอี้ซื่อๆเด้นี่ <laughs> เอาเด้อพอได้อีดับพอในครั้งนั้นพวกศรัทธาได้ทำบุญสักฐินเทท่านทอดขอขอขึ้นได้ละแม่นและแก้วเล่นเจละพอได้กระจังท่านละมาท่านท่านนี่ตามฤดูกาลบุญพลานั้นสินท่านมากมายไหลหล่นทศพลได้ละแม่นเฮาชีเฮาชีมีในท่านไข่อานไข่อานลาได้กระลงเด้อแต่ได้พอและตินนำบานเกิดไปคนละกะเป็นทุกข์หายทุกข์ให้บ่ไม่พาหอไก่เกิดไปคนละกะแม่นรับไส้แม่นรับไส้ละมหาเศรษฐีเป็นละผู้รักแม่นสาธิสนหลพงป่าพงป่าเด้อน้องเด้อเป็นเด้อพ่อผู้รักสามป่าสาป่าสนหลพงคนหัวเด้อแสงกะละเพียงไฟใส่สบายซุ่มละพี่น้องไม่ไม่หอไก่สุภาษิตเพิ่นมาไว้ว่าธรรมโมทุกขาสกอาตันจาปิทาตันจาตันจะมาเฮตันซัมมีที่ผมลำอันดูดีมาเจอจำเมาไว้ทุกปันใดยากปันใดก็ยังมีบนใดบนใดท่านไปหาเดิมพอได้เห็นโนรองเอิงเต่าลันโนละพอเป็นปินดอกพระละบันบอนดึง อ่ะเข้าใจกันดีท่านไปแล้วท่านเจ้าอย่าจมนำคำว่ากฐินบูดกฐินเอาคือสิ่งที่เขาท่านไปแล้วขึ้นเสียดายน้ำกลผลภาระที่ได้ก็เลยเป็นกฐินเอาจังว่าพวกพระเจ้าฟังแล้วให้ยินตองเด้อพี่น้องเด้อทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแม่ห้างมหาเสนีให้สาวเสียขาวกับสาวเสือดำสะก้อนละกะสิจ้าจ้าฮะ ที่โอ้โอโอเคแล้วก็ไปฟ้าเนาะครับผมไอ้หมอลำหอมจันทร์ขึ้นมาอีกมันหน่อยเวลาเวลา ชาติก่อนเราเพียงแล้วก็คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนละไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันและไม่ได้กันบุญนั้นไม่มี พี่จะทำบุญแล้วก็ต่อทุนไม่ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนละน้องจ้าน้องจ้าจงได้ปราณีขอหอมสักทีเธอคนดีก่อนพี่จะจากไป ก่อนจากน้องไป น้องเอ๋ยจะได้กังวล พี่จะอุทิศตนละกะโกนหัวดงห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนะถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติไม่ยาได้จะได้อาวรณ์พี่บวชเป็นพระเนื้อจะมาก็เป็นทาสโปรดเจ้า ถ้าหากดงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางามงอนด้วยอามอนไม่รักซ้อนที่อ่อนใจ ขอเสียงคนโสดแน่เร็ว ไอ้แม่เจ้าจะลงห้องน้ำเขาเด้อ <laughs> เขาห้องจะนั่งเด้อ สาวโสดสาวโสดนาหัน อายิ้มหน่อยน้องเอยิ้มหน่อยเออโอ้ยมายิ้มบานตาบานใจป๋าแท้ เฮ้ย พี่บวชเป็นพระเด้อจะมาขอบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากน้องเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางามงอนด้วยอามนแม่รักซ้อนที่อ่อนใจ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็ว เออจักว่ารุ่นไหนดอกเนาะ <laughs> เออ สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยปลาละไหลพอเจ้าหนีปั๊บเขาไปมีเมียใหม่ที่ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน โอ้สุดยอดเลยเสีย จะหนีง่ายเด้อพร้อมกันเด้อ <laughs> สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเสเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นผัวแพ้ให้ด้วยความหังที่ซื่อ ตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มคุณพูนสุขจะยากจะทุกข์ไอจะสู้เพื่อเมีย ตะกี้กับพ่อกันเนาะเฮาก็ได้ สาวแม่ห้างแก่ยังสดยังใสอายุเจ้าลายก็บ่สำคัญสองแก้มยังแดงหน้าตาเต็งตึงตังสิ่งที่สำคัญคือความเข้าใจ กัน อีแม่ก็ห้างน้ำเขาที <laughs> สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดี ไอ้คนสุดท้ายไม่เป็นคู่ชีวีสู่ชีวิตนี้มอบแด่สาวแม่ห้าง แก่ เฮ้ยเฮ้ย สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยปลาละไหลว่าเจ้านี้ปะเขาไปมีเมียใหม่ทิ่มปาน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสาม คน เสือดำเสือดำเสือดำ สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเศษเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นผัวแพ้ให้ด้วยความฮักที่ซื่อ ตรง จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มคนพ้นสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย สาวแม่ห้างแก่จะสุขยังใสอายุเจ้าลายก็บ่สำคัญสองแก้มยังแดงหน้าตาเต็งตึงตังสิ่งที่สำคัญคือความเข้าใจ กัน สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีให้คนสุดท้ายไม่เป็นคู่ชีวีส่วนชีวิตนี้มอบแด่สาวแม่ห้างแก่